เลือก Singular Petal แบบ Petal in x-design เราจะทำการ Mirror หลังจากนั้นแล้วเราจะใช้ Singular Petal พร้อมทั้งด้วย Linear Pattern ลำดับแรกเลยเราจะไปใช้ฟังก์ชันแรก Mirror ให้เปิดชิ้นงานขึ้นมา หลังจากนั้นเราใช้คำสั่ง Mirror เพื่อ Copy ในส่วนของเจ้าตัวฟีเจอร์เจาะตรงอีกฝั่ง เมื่อเราเปิดชิ้นงานขึ้นมาแล้ว ให้เราทำการ Roll Back Bar ขึ้นมาที่คำสั่ง Extrude Cut ก่อน หลังจากนั้นเราใช้คำสั่ง Mirror ที่ Action Bar ด้านล่าง เลือก Plane ที่เราจะ Mirror หลังจากนั้นเราเลือกที่ Item to Mirror คือ Extrude Cut ตัวนี้นั่นเอง พอเราได้เรียบร้อยแล้วให้กดโอเค หลังจากนั้นให้เราทำการเลื่อนบาร์ลงมาด้านล่าง แล้ว Edit เลือกในส่วนของ Fillet เพิ่มเติม เราทำการใส่ Fillet เพิ่มเติมแบบนี้อีก สาม ขอบด้วยกัน เพียงเท่านี้กดโอเค เราก็จะได้เจ้าตัว Mirror Feature เรียบร้อย ถัดมาเรามาแก้ไข Fillet ตัวที่ สอง เราเลือก Edit Feature หลังจากนั้นทำการเคลียร์แล้วเลือกที่ขอบชิ้นงานทั้งหมด สี่ ด้านแบบนี้กดโอเค เราจะได้การ Mirror Feature เรียบร้อยแล้ว ถัดมาเราจะใช้ในส่วนของเจ้าตัว Singular Petal ให้เราทำการกด V ที่คีย์บอร์ด ปิด Plane ออกไปก่อน ให้เราเลื่อนคำสั่งมาที่ Action Bar Feature Tab เลือก Singular Petal แบบนี้ ให้เราเลือก Feature to Petal เลือก Feature ตัวนี้ หลังจากนั้นให้เราเลือกที่ Petal Axis ให้เราเลือกที่วงกลม เพียงเท่านี้เราก็จะได้การทำสำเนาเกิดขึ้นใหม่อีก สาม ตัว รวมถึงตัวต้นฉบับเป็น สี่ ตัวนั่นเอง เพียงเท่านี้เราก็จะได้การ Copy การ Mirror การ Singular Petal เรียบร้อย หลังจากนั้นกดโอเค เพียงเท่านี้เป็นอันเสร็จสิ้น ถัดมาเราจะทำการ Linear Pattern ให้เลือกในส่วนของ Action Bar Feature Tab เลือก Linear Pattern ปรับมุมมองของโมเดลสักเล็กน้อย หลังจากนั้นให้เราเลือก Body Selection กดเลือก Body ถัดมา Distance เราเลือกที่ขอบของชิ้นงาน เราสลับฝั่งมาทางด้านฝั่งขวา หลังจากนั้นแล้วเราใส่จำนวน ทำการติ๊กเลือก Merge Result กดเลือกโอเค เพียงเท่านี้เราก็จะได้เจ้าตัว Copy และตัวสำเนาเพิ่มขึ้นมา ถัดมาเราทำการปิดเจ้าตัวโมเดลตัวนี้ออกไป ตอบ No หลังจากนั้นให้ทำการเลือก Singular Petal มาเปิดใน x-design กดเลือก Import x-design จะทำการเปิดไฟล์ Modeling ที่เราเปิดขึ้นมาเมื่อกี้ ทีนี้เราต้องการจะ Copy ในส่วนของเจ้าตัวฟีเจอร์ตัวนี้รอบทรงกระบอก หลังจากนั้นเราเลือก Singular Petal เลือก Feature Petal หลังจากนั้นเลือก Petal Axis เราเลือกที่ทรงกระบอกได้เลย เพียงเท่านี้เราก็จะได้การ Copy Singular Petal เป็นที่เรียบร้อย Petal in x-design